น้ำกำลังไหลเลยเนี่ย โอ๊ย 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 นี่ไงประเดิมคันใหม่แล้วประเดิมคันใหม่แล้ว นี่ไงช่อนนา คันใหม่ครับโอ้นี่ช่องน้ำมันไหลผมว่ามีตัวเนี่ย มีหลายตัวน้ำกำลังขึ้นเต็มเลยครับ แต่นาเขาไม่นี่แล้วก็ตีหลบๆของเขาหน่อยครับ เรียบร้อย ช่อนนาพาเพลิน สุดยอด นิวหมูเด้งยังไงฝากไว้ด้วยครับกับผมน้าขุน Hunter ลืมขาตั้งกล้องอีกโอ้โหสุดยอดวันนี้ เยี่ยม